สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าและสุขสันต์วันอาสาฬหบูชาค่ะ
ใช่แล้วไปเวียนเทียนกันมาบ้างหรือยังนะครับคุณผู้ชมยังไม่ไปยังทันนะผมย้ำทุกทีเลย
โอ้ย จริง
ผมมาเป็นประจำครับ 4 ทุ่มครึ่งไปเดินเวียนเทียนคนเดียว
อย่างวัดหัวลำโพงแถวบ้านออมถึงเที่ยงคืนยังไปได้นะ
ครับ แล้วมันจะเงียบกว่าด้วยนะอยู่ในสตินะอยู่ในภาวนาอะไรแบบนี้นะครับโอเค
ค่ะ ใช
work มากๆเลยนะครับแต่ว่ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่าวันนี้ติดตามใน
่ ค่ะ
Headline ครับ
เคล็ดลับหน้าเด็กฉบับโบธนากรต้องไร้ความเครียด
ฮาน่าตั้งกฎเหล็กห้ามน้องฮาร์เปอร์เล่นโซเชียล
ไดแอนครูเกอร์เลิกกับโจชัวแจ็กสันแล้วสิ้นสุดชีวิตรัก 10 ปี
The two have decided to separate and remain friends after being a couple for 10 years. Diane and Josh.
โอ้
มาที่ฮะ
เปล่าจะบอกว่าแต่ละข่าวน่าสนใจดิฉันต้องทำตาม
โอเคนะครับมาที่ข่าวแรกนะครับเคล็ดลับเลยดีกว่านะครับของการหน้าใสของคุณโบธนากรนะครับแน่นอนว่าอาจจะทำงานกันมาครึ่งปีและ7 เดือนในแบบนี้นะครับลุยงานหนักมาอาจจะเครียดนะครับรู้สึกว่าตอนนี้หน้าเริ่มมีริ้วรอย
อ๋อ
มาดูเทคนิคของหนุ่มคนนี้ดีกว่านะครับอายุจะเลข3แล้วแต่ว่ายังหน้าเด็กแบบนี้เขามีเคล็ดลับอะไรกันแน่ครับ ถึงอายุจะขึ้นเลข3แล้วนะครับแต่ว่านักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีอย่างโบธนากรเนี่ยก็ไม่แก่ตามอายุเลยนะครับเพราะว่าด้วยใบหน้าที่เล็กบวกกับการแต่งตัวแบบจี้จ๊าดแบบเมื่อสักครู่นี้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยดูเด็กกว่าคนวัยเดียวกันครับ
เคล็ดลับไม่มีอะไรเยอะค่ะโบเผยกับทีมข่าว True Insight HD ของเราว่าเวลาจะทำอะไรมักไม่เก็บเรื่องเครียดๆเข้ามาอยู่กับตัวเองนานจะพยายามทำทุกอย่างให้มีความสุขเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าเราแบบ พยายามอย่าไปเครียดอะไรมากบางทีมันเครียดมันก็ เห็นเขาบอกตีนกามันจะขึ้นใช่ไหมจริงแล้วตอนนี้อารมณ์ดีตีนกาก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะเห็นไหมข้างๆอ่ะมันจริง มันก็แก่ไปตามอายุนี่แหละเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่รูปหน้ามันเล็กๆไงมันก็เลยดูไม่ค่อยจะแบบแก่เท่าไหร่แต่จริงๆก็34แล้วนะปีเนี้ย34เต็มแล้วก็เกิดปีจอฮะ2525ก็จริงๆมันก็ไม่หรอกครับผมว่าถ้าไล่ดูมามันก็แก่ขึ้นมาเรื่อยๆไม่ได้เด็กขนาดนั้นแหละฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราทำงานแบบไม่ได้เครียดอ่ะเราทำเป็นดีเจแล้วแต่งตัวแบบเที่ยวเล่นทั่วไปคนก็เลยมองว่ามันยังอยู่ในลุคที่แบบดูวัยรุ่นอยู่ผมเคย เหมือนไปเล่นซีรีส์ไปตอนสมัยวัยรุ่นตอนเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยต้องไปแต่งชุดนักเรียนอะไรเงี้ยมันก็ตลกดีเหมือนกันนะฮะเราต้องไปเล่นกับพวกน้องๆเล่นอะไรแบบเนี้ยก็จริงๆมันก็ดูไม่เข้าหรอกมันก็เกินอายุไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันก็แปลกดีได้กลับไปใส่ชุดนักเรียนได้อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่า ถ้าให้แบบจริงจังให้คนบอกว่าเราเหมาะกับการยังแต่งชุดนักเรียนได้มันก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะแบบหน้าเด็กกว่าคนในรุ่นเดียวกันบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้ใหญ่มากกว่าแบบนานๆมาเจอทีแบบยังแบบไม่แก่เลยนะเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยครับ
ชื่นใจเนาะ
ก็ดีครับก็ดีนะดีกว่าแบบโอ้โหเจอทำไมไปทำอะไรมามันดูโซขนาดไหนก็ดีกว่าทักอย่างเงี้ยนะ
34 แล้วนะครับ แต่ว่าหน้ายังดูเด็กนะครับ character ยังดูร่าเริงสดใสแบบนี้นะครับออกไม่เครียดนี่เองเป็นเทคนิคที่ดีนะตะกี้ตั้งใจฟังเลยเดียว
ใช่แล้ว
ครับเพราะมีรอยเหมือนกันไง
แน่
แสดงสีหน้าอารมณ์เยอะ
มันตามวัยแล้วเนาะ
เมื่อก่อน acting ต่างๆ โฆษณาอะไรแบบนี้เนาะมันก็ มาเป็นเส้นเลยนะครับ
ค่ะยิ้มเข้าไว้ค่ะทุกค
โอเคครับ
นมาที่คราวนี้ที่ออมจะติดตามสักหน่อยดีกว่าเนอะเด็กๆสมัยนี้เรียนรู้เร็วมากจริงผู้ชมวางอะไรไว้เนี่ยนะเขาเห็นเราทำนิดนึงนะทำตามได้นะ
ครับ ใช่แล้วครับใช่ไหม
โดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลเนี่ยนะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเล่นแบบว่าก่อนวัยอันควรเพราะว่าเดี๋ยวเกิดติดขึ้นมามีปัญหาหรือบางทีน้องเขาสไลด์ไปเจออะไรที่มันไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันกับบ้านของคุณฮาน่าทัศนาวลัยก็บอกว่าจะไม่ให้น้องฮาร์เปอร์เนี่ยเล่นโซเชียลในจุดประสงค์อื่นยกเว้นเรื่องของการศึกษาอย่างเดียวค่ะ
ครับ ครับ
คุณแม่ลูกสองฮาน่าทัศนาวลัยไม่ปฏิเสธว่าโซเชียลที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าจะให้มีประโยชน์อย่างแท้จริงต้องมีกฎระเบียบในการใช้งานค่ะโดยเจ้าตัวก็เป็นอีกคนที่วางกฎการใช้โซเชียลในบ้านอย่างเคร่งครัดโดยไม่ปล่อยให้ลูกชายน้องฮาร์เปอร์ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะให้เขาดูพวกการเรียนการสอนจาก YouTube บ้างในคลิปต่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีเวลาว่าให้ดูหลังทานอาหาร 5-10 นาทีเท่านั้นต่อวันอะไรเงี้ยค่ะฮันน่าว่าเขาจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเขากลายเป็นว่าไปไหนก็ตามเขาก็จะก้มหน้ามองแต่โทรศัพท์แล้วทานข้าวเขาก็จะไม่สนใจทานข้าวเวลาอยู่กับพ่อแม่ถึงจะเราได้คุยกันว่าทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแต่โทรศัพท์ก็เลยคิดว่ามันก็จะมีบังคับหรือถ้าช่วงไหนเขาทำตัวไม่ดีพ่อก็จะสั่งเลยว่าไม่ให้ดูอะไรเลย1 เดือนการที่เขาอยากจะดูหนังหรืออะไรก็เปลี่ยนไปเปิดในทีวีจอใหญ่ๆแทนอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่วางกฎระเบียบให้ลูกยังไงบ้าง
ก็เนี่ยค่ะทานข้าวก็ต้องทานบนโต๊ะแล้วก็ไม่มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆนะคะก็เป็นเวลาที่พ่อแม่ได้คุยกันอยู่ด้วยกันก็ถ้าอยากจะดูอะไรเราก็จะมีกำหนดเวลาว่า 5-10 นาทีนะในการที่ดูในสิ่งที่เขาอยากดูแล้วก็มีสิ่งที่เขาต้องดูเป็นการเรียนการสอนที่เขาควรจะศึกษาไว้บ้างเพิ่มถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเขาไม่มีระเบียบวินัยเขาจะหยิบมาตอนไหนก็ได้เหมือนเมื่อก่อนนี้เขาจะมีช่วงเราวางมือถือไว้เขาก็จะหยิบมาเลยแล้วก็ขอกดแบบกดคุณแม่รหัสอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแบบตามลำเพอใจโดยที่เขาก็จะไม่มีระเบียบแล้วก็ ดูไปนานๆสมาธิสั้น แล้วก็จะขาดสังคมกับคนรอบข้างเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยต้องมีโซเชียลอะไรเลย ไม่ต้องมานั่งมองอะไร ตัวเราเองยังเป็นเลยเพราะวันไหนเราอ่านไลน์เยอะๆ ดูอะไรใน Facebook Instagram เยอะๆ คืนนั้นเราเริ่มปวดตาปวดหัวละแล้วก็บอกเขาเลยบอกฮัปเปอร์อยากตาเหล่ไหม อยากใส่แว่นตั้งแต่เด็กไหมมันไม่เท่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค วางทิ้งโทรศัพท์เลย
จริงอย่างที่คุณแม่ว่าทุกอย่างนะคะมีส่วนทำให้เด็กสมาธิสั้นได้นะคะแล้วก็จะเหมือนแบบไม่สามารถทำอะไรอย่างเดียวได้นานๆเพราะว่าเหมือนแบบเขาบอกว่าแสงที่หน้าจออ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนมันเร็วไงมันประมวลภาพเร็วมากเด็กก็จะแบบรู้สึกอู้อู้อู้อะไรอย่างเงี้ยพอ
ครับ
สมาธิเขาก็จะไม่มีละ
ครับแล้วก็เหมือนสร้างนิสัยของการเหมือนไม่อดทนป่ะทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดมันปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ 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 คุณหมอเคยบอกว่าให้สังเกตลูกเรานะคะถ้าเกิดเขาติดโซเชียลมากๆเดี๋ยวบางทีเวลาให้ไปทำอย่างอื่น
อ๋อ ครับ
เล่นของเล่น1ชิ้นไม่เกิน1นาทีไม่เอาละ
อยู่ได้ไม่นาน
ไปเล่นอย่างอื่นทำนี่ไม่นานไปทำอย่างอื่นละนะเริ่มมีสัญญาณของการเป็นสมาธิสั้นนะ
ใช่แล้วนะครับรวมถึงข้อมูลข่าวสารผมว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับทุกสื่อทุกสำนักคือประโคมกันมาในโซเชียลแล้วตะกี้คุณฮาน่าก็กรองบางส่วนที่เป็นเรื่องของการศึกษาให้กับลูกๆก็ถือเป็นตั่วเลือกที่ดีแล้วก็
ใช ถูกต้องค่ะ
ต้องทำนะครับ
ต้องอยู่ในสายตานะคะค่ะ
นะฮะก็แนะนำกันไปครับมาที่คู่จิ้นคู่นี้นะครับระหว่างนักร้องและนักแสดงยอดกตัญญูนะครับคุณนนทนนท์ครับแล้วก็เต้ยพงศกรนั่นเองครับล่าสุดก็มีรายการท่องเที่ยวเป็นกึ่งละครกึ่งซีรีส์อะไรแบบนี้
โอ้ค่ะ
นะครับก็เล่นกันจนอินจนฟินนะครับแฟนๆก็เลยจับทั้งคู่เป็นคู่จิ้นกันอ้าวยังไงกันแน่นะครับมันอินขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยครับ เหมือนเคมีการทำงานของนนทนนท์และพระเอกสุดฮอตอย่างเต้ยพงศกรจะเข้าขากันได้ดีอย่างยิ่งเลยนะครับยิ่งแสดงความสนิทสนมกันในซีรีส์กึ่งละครท่องเที่ยวอย่าง Journey the Series ก็ยิ่งเข้าตากลุ่มแฟนคลับครับจนจับเป็นคู่จิ้นกันซะเลยเป็นคู่จิ้นเต้ยนนท์นั่นเองครับถามตรงๆนนท์ก็บอกว่าขอบคุณครับที่แฟนคลับเนี่ยอินกับงานแต่ชีวิตจริงขอไม่จิ้นนอกจอนะเพราะว่าผมเนี่ยแมน 100% ครับ
คนที่ เพิ่งผิดหวังจากความรักมา มีอินสตาแกรมด้วยนะ เต้ยนนท์ด้วย ก็สงสารพี่เต้ยเขาครับ เราโดยส่วนตัวเราเองอะ เราเองก็ทำงานแล้วมันสนุกสนานเลยครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้ ก็ยังแมน 100% ครับ ยังแมน 100% ในส่วนของ ที่เขาคิดกันก็เป็นความสนุกของเขาแหละ ก็ดีแล้วแปลว่าเขาอินกับซีรีส์ของเราอะไรเงี้ย แต่จริงๆควรจะจิ้นเต้ยแนทนะ เราพยายามเชียร์เต้ยแนทมากทำไมต้องมาจิ้นเราด้วย แต่ก็ happy ดีครับขอบคุณมาก สนุกสนานมากครับ ตอนแรกคิดว่าเขาจะเป็นพระเอกอะไรเงี้ย แบบว่าพระเอกแบบสำอางหน่อยเนี่ยแต่พอจริงเขาก็ลุยมาก โดยส่วนตัวเราเองเรารู้สึกว่า เราสงสารคนที่จิ้นกับเราเองอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลักๆเลยมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆด้วย แต่เราก็แปลว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่า เอ้ยเขาอินนะ
อยากมีคู่จิ้นเพื่อที่จะได้เพิ่มระดับความดัง
โอ้คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับ เราเองก็เพิ่งเข้าวงการมาเอง ก็มันก็ต้องค่อยๆไปแหละผมว่าในเรื่องของชื่อเสียงนะ มันจะไปรัดอะไรมันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็เราพยายามทำผลงานของเราให้มันมีคุณภาพมากกว่า ทั้งในเรื่องของการสร้างกระแส เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้น
เคลียร์ชัดตัดจบ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่านอกจอไม่จิ้นนะแต่ว่าในรายการจิ้นแสดงว่าเอ้ยเขาเล่นกันโอเคนะอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วนะแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างดีอย่าลืมติดตามของรายการของเขาด้วยแล้วกันนะคะ
ครับและมี Instagram ด้วยสำหรับแฟนๆที่จะไปจิ้นกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะเรามาที่เรื่องของการรับบทบาทของกิกดนัยกันหน่อยดีกว่าเนอะอยู่ในวงการมาสักพักใหญ่ๆแน่นอนแล้วก็ต้องมีบทบาทที่หลากหลายทำให้เขาสนุกเหมือนกันเนาะ
ครับ
ถือว่าท้าทายกับบทบาทใหม่ล่าสุดที่บอกว่าต้องเล่นเป็นเพศที่3นะคะในซีรีส์ละครนะคะเรื่อง
อาคม
อาคมโอ้จะเป็นยังไงนะคะติดตามกันดีกว่าค่ะ
ครับ
เล่นละครมาเยอะค่ะส่วนใหญ่กิกดนัยได้รับบทบาทในละครแนวพีเรียดซะมากกว่านะคะแต่ปีนี้เจ้าตัวขอฉีก character เดิมๆมาเป็นเพศที่3ครั้งแรกในละครอาคมค่ะโดยบทบาทนี้นี่เรียกได้ว่ายากเพราะว่าต้องเปลี่ยนบุคลิกหลายอย่างแต่ก็ไม่ทำให้กิกลำบากใจค่ะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยตั้งใจสวมบทบาทอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
เอ็งมองหาใครหรือ ตัวของแปลกเหรอ เป็นผู้ชายแบบเมโทรเป็นผู้ชายแบบว่า แต่งตัวหน่อยเป็นแบบเนี้ยบๆชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นในเรื่องย่อนะครับเพราะบทยังมาไม่จบเป็นผู้ชายที่ ชอบผู้ชายแหละ
เคยรับบทบาทแบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยครับเรื่องนี้ก็ดีครับแปลกดีแล้วก็ได้ character ใหม่ๆอะไรเงี้ยได้เล่นอะไรที่มันหลากหลายอะไรเงี้ยจากที่เราเคยเล่น อะไรพีเรียดบู๊แอคชั่นมาฟันดาบต่อยมวยพอมาเป็นเรื่องนี้ก็เป็นผู้ชายที่แบบแต่งตัวจัดแล้วก็ เป็นเมโทรครับเป็นผู้ชายเมโทรดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นจริงๆแล้ว character ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเป็น character เพราะเป็นคนที่ ผลิตรายการแล้วจะนำเสนอข่าวที่ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็จะเป็นคนน่ารักอบอุ่นผู้ชายแสนดีอะไรเงี้ย
เข้าชีวิตจริง
ไอ้ตรง inner พวกนี้ไม่ยากอยู่แล้วเพราะเหมือนตัวเอง <laughs> พี่ปิ่นก็บอกว่าให้เล่นเป็นผู้ชายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าให้เก็บลูกละเอียดอย่างที่ผมบอก แบบการนั่งไขว่ห้างเงี้ยถ้านั่งไขว่ห้างก็ต้องแบบ ไม่ได้สาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แมนจนเกินไป มีลูก การยืนการอะไรเงี้ยการกอดอก
เพราะเล่นบทบาทนี้กลัวแบบจะติดไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างณเดชน์อย่างเงี้ยเขาเล่นเป็นสาวประเภทสองเขาก็ไปติดในชีวิตประจำวันเหมือนกัน
ก็อาจจะนิ่มขึ้น <laughs> ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นก็ไม่ติดครับไม่ติดเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นบทบาทการแสดงครับเป็น ตัวกิกดนัยก็มี character ของเขาเป็นผู้ชายที่ลุยๆ
ติดใจกับเรื่องนี้ไหมคะเพราะว่าได้เล่นครั้งแรกแบบนี้แล้ว
<laughs> ก็อยากจะเล่นมากขึ้น อยากจะเล่นอะไรแบบบางทีเรื่องหน้าสาวเลยก็ได้นะอยากจะลองนะครับอยากจะลองอยากจะแบบให้มันหลุดให้มันปลดปล่อยให้มันแบบว่าได้แสดงอะไรที่มันท้าทายที่มันยากๆอะไรเงี้ย
ขึ้นแท่นเป็น พีเรียดไปแล้วตอนนี้
ก็จะมีอีกหลายบทที่ยังไม่ได้เล่นนะครับบทดีเล่นเยอะมาก บทร้ายก็มีบ้าง แต่ร้ายแบบ dark dark เนี่ยอยากเล่นเหมือนกันหรือแบบบทที่มันแบบ dark dark แบบพวก ไสยศาสตร์ พวกเล่นของ อะไรพวกเนี้ยที่แบบประมาณแบบที่มันต้องใช้แบบ inner ใช้ตาใช้แบบความแบบโหดเหี้ยม ของตัวละครอะไรเงี้ย
เป็นยังไงล่ะครับ คือปกติรับแต่บทแมนๆนะ
ใช
เดี๋ยว่มาดูเรื่องนี้นะครับ คือหลายๆสุดก็มีหลายคนที่เขาเล่นกันใช่ไหมครับ พระเอกแมนๆหลายท่าน คุณต๊าวลิศ
อืม
มีพี่น็อตวรลิศก็รับไปหมดแล้วเดี๋ยวมาดูคุณกิกดนัยบ้างรอบนี้นะฮะ
ใช่ โอ้โหน่าสนใจนะคะจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ
ครับผมเราติดตามกันนะครับ มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่ฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างดีกว่านะครับกับคู่นี้ที่ก็คบหาดูใจกันมา 10 ปีนะครับ ล่าสุดนี้ก็มีข่าวมาเพราะว่าตัวแทนทั้งคู่ confirm แล้วนะครับ ว่าเลิกกันแล้ว
ค่ะ
เขาก็คือไดแอนครูเกอร์และก็โจชัวแจ็กสันนั่นเองครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ต้องไปอัปเดตกันหน่อยครับ
Don't think she feels threatened by
คือ 10 ปีนะครับที่คบหาดูใจกันมาอยู่ด้วยกันเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการ จดทะเบียนกัน
ค่ะ
นะครับ แต่พอย้ายเข้านิวยอร์กปุ๊บไม่รู้ว่าแสงสีทำให้ใครใจเขวหรือเปล่านะ
โอ้โหมาคมเสียดายเนาะ10 ปีเนาะ
ครับ
นะแต่ว่าก็คงจะมีเหตุผลแหละไม่งั้นก็คงจะไม่แยกกันแบบนี้นะคะ
ลองไปสืบดูนะ ลึกๆ คือไม่รู้เขายังไม่ประกาศออกมา
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานะคะพูดถึง FT Island กันดีกว่าวันนี้เขาจะมามีการพูดถึงวงการเพลงเกาหลีที่ว่าไม่มีความ
โซอินไซต์วันนี้ก็คลายความตึงเครียดลงบ้างนะครับ ไปติดตามกับพี่ออมเลยในโซอินไซต์ครับ
ประเด็นอาจจะไม่แรงมากนะคะ <laughs> แต่ว่าหมายถึงก็เป็นประเด็นที่โอ้เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะจาก FT Island นั่นเองเขาพูดถึงวงการเพลงเกาหลีว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีแต่เพลงในทิศทางเดียวกันนะคะส่วนเพลงที่แหวกมาในสไตล์อื่นก็คงไม่ได้รับความนิยมมากไปดูซิว่าบทสัมภาษณ์เต็มๆจากฮงกีเขาว่ายังไงค่ะ น่าสนใจนะมา featuring กันนะคะเล่นพร้อมกันบนคอนเสิร์ตน่าจะสนุกดีแล้วก็จริงๆซิงเกิลล่าสุดของ FT Island นี่สนุกมากแล้วก็มันมากเลยนะเขาเป็นวงที่มีฐานแฟนคลับผู้ชายเหมือนกันแตกต่างจากป๊อปไอดอลวงอื่นๆที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วก็เพลงก็มันมากรอติดตามอัลบั้มชุดนี้มาที่เรื่องของประเด็นดราม่านะคะบนโลกออนไลน์กันต่อเลยชานยอลจาก EXO เป็นคนล่าสุดที่โดนในเรื่องที่ว่าเขาโหลดเกมเถื่อนโอ้ยแบบผิดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยมาเล่นแล้วด้านไปโพสต์ลง IG เป็นยังไงล่ะคะแฟนๆก็เข้าไปว่าไปต่อว่ากันไม่พอยังมีเรื่องของการใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องอีกด้วยค่ะ ชานยอน ก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษานะคะเวลาที่เราพิมพ์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีพิมพ์ไปพิมพ์มามันมีทั้งภาษาพูดภาษาเขียนปนไปมาสะกดผิดบ้างผิดไวยากรณ์บ้างอะไรแบบนี้เนี่ยนะแต่ด้วยความเป็นคนสาธารณะก็ควรจะต้องทำให้ถูกเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะที่แบบแฟนคลับเขาก็แหมหลักล้านอ่ะใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละค่ะไม่เป็นไรยังไงก็ให้โอกาสด้วยแล้วกันเนาะออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้ว
แต่โดนโจมตีหนักมากเลยเนาะ
แต่สินค้าถูกลิขสิทธิ์มันจำเป็นไง
<laughs> แค่เรา โอเค
เราต้องแบบว่าช่วยกันและสนับสนุนของถูกกฎหมายค่ะ
ครับหรือว่าเล่นแล้วก็ไม่โพสต์เนาะ เราเล่นครับคนโหลดถูกลิขสิทธิ์ถูกแล้วนะครับขอบคุณพี่ออมใน True Inside ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Script Today Update ครับแฟนๆ
ค่ะ
The Force Awakens นะครับห้ามพลาดเลยกับของเล่นใหม่ครับ มาแล้วครับ Script Today Update วันนี้ครับเรื่องราวของหนังและก็ซีรีส์แบบเจาะลึกนะครับแต่วันนี้มาเจาะเรื่องของของเล่นบ้างดีกว่า <laughs> ใน
ค่ะ โอ้ดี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 
Star Wars The Force Awakens นะครับแฟนๆนี่ต้องเตรียมเก็บเงินไว้แล้วเพราะล่าสุดมีของเล่นรุ่นใหม่ออกมาครับก็ให้แฟนๆได้ดูกันในรูปแบบของ
ค่ะ
Action Figures มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับมาดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับ เหมือนโดดออกมาจากจอนะครับว่าเป็นของเล่นให้ได้ลองสะสมกันแบบนี้
ใช่แล้วนะคะโอ้เดี๋ยวคงจะมีผู้จัดของเมืองไทยแหละเนาะคิดว่าอย่างเช่น
นะครับ
Playhouse อย่างเมืองไทยที่เป็นแบบว่าอะไรนะศูนย์จำหน่ายของเล่นนำเข้าอย่างเงี้ยเขาก็คงจะเดินทางไปดูงานเช่นกันทุกปีนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะนำเข้ามาหรือเปล่า
ใหญ่ๆครับ จะมีข่าวดีหรือเปล่านะครับหรือใครเหลือๆนะฮะบินไปเลยครับซานดิเอโก
เดี๋ยวลองเช็ค วาย
ไม่ก็เดี๋ยวนี้ตั๋วเครื่องบินมันถูกมัน
อุ้ย
20,000 กว่าก็บินไปอเมริกาได้แล้วใช่
โอ้จริงจริงช่วงนี้ตั๋วโปรยดลดเลยมากโดยเฉพาะสายการบินที่ไปไต้หวัน
น่านะครับก็
แน่ ฟรีวีซ่าแล้ว
21 ถึง24เนาะ
ใช่ค่ะ
ลองบินไปดูนะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันด้วยที่ script.today นะครับ
ใช่ค่ะส่วนตอนนี้สรุปข่าวกันนะคะ Inside Round Up ค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะสำหรับพิธีมอบรางวัลสังฆานุสติประจำปี 2559 จัดขึ้นโดยคณะกรรมการสภาพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งประเทศไทยและโครงการรักษาศีลห้าประชาเป็นสุขค่ะปีนี้คนบันเทิงที่เป็นพุทธมามกะผู้ปฏิบัติตนดีร่วมใจรักษาศีลห้าเข้าพรรษา3 เดือนถวายเป็นพระราชกุศลทั้งบีมสรัญยูโกธีรศักดิ์สุรชาติสมบัติเจริญและบูมสุภาพรก็เข้ารับรางวัลนี้ค่ะ
ไปเที่ยวมาลดีฟมาผ่อนคลายใจมาแล้วนะครับกับบุ๋มปนัดดาก็ต้องออกมาตอบคำถามกรณีเรื่องที่จอดรถและก็ธุรกิจทับซ้อนกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณกันต่อเลยนะครับอัปเดตล่าสุดบุ๋มยังใช้พื้นที่ร่วมกับเจนนี่ในการเปิดธุรกิจยิมอยู่เพราะว่ายังหาทำเลใหม่ไม่ได้นะครับส่วนเรื่องเงิน3 ล้านบาทที่บุ๋มเรียกจากเจนนี่ในวันแถลงข่าวและจะทำการย้ายออกบุ๋มก็เผยว่าคู่กรณีเนี่ยพร้อมให้เงินตามที่พูดไว้จริงแต่มีข้อตกลงอีก8ข้อนะครับและหนึ่งในนั้นคือบุ๋มต้องแถลงข่าวขอบคุณและขอโทษเจนนี่ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เธอเนี่ยไม่ยอมรับเพราะว่าศักดิ์ศรีซื้อด้วยเงินไม่ได้ค่ะ
ไปได้ด้วยดีเลยค่ะสำหรับการโกอินเตอร์ของเจมส์จิรายุนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดเพิ่งกลับมาหลังไปโปรโมท photobook และเพลงพร้อมกับบอกว่าผลตอบรับดีค่ะส่วนผลงานในประเทศอย่างละครเรื่องยายเสน่หาที่เจมส์จิได้ถูกวางตัวไว้คู่กับแต้วณฐพรตอนนี้ถูกพับโปรเจกต์ไปแล้วส่วนเหตุผลเขาบอกแค่สั้นๆว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปอีกคู่แล้วนะครับสำหรับแมทธิวดีนกับลิเดียสรันรัตน์ครับหลังช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยลิเดียก็คลอดลูกชายคนแรกอย่างน้องดีแลนครับด้วยการผ่าคลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยน้องดีแลนเนี่ยก็มีน้ำหนักแรกเกิดที่ 3,270 กรัมส่วนสูงที่ 51 เซนติเมตรโดยทั้งคู่จะแถลงข่าว 21 กรกฎาคมนี้ครับ
แอนนี่บรูคมารับรางวัลกินรีในสาขาแม่ดีเด่นค่ะเลยถูกถามถึงชีวิตที่ได้ไปทำงานร้องเพลงที่ต่างประเทศ เธอเผยว่าการเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากนะคะและเคยเสียน้ำตามาแล้ว แม้จะลำบากแค่ไหนแต่แอนนี่ก็ต้องสู้เพื่อลูกค่ะอย่างน้องทีคายุ โดยไม่หวั่นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปทำงานลักษณะนั้นจะดูเป็นผู้หญิงไม่ดีค่ะ
การนำคลิปวิดีโอที่บันทึกเสียงบทสนทนาของ Taylor Swift และก็ Kanye West ที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังพูดคุยกันในเรื่องเพลง Famous ที่คิมคาร์เดเชียนได้นำมาโพสต์บนโลกออนไลน์กำลังเป็นประเด็นร้อนในเวลานี้เลยครับ เนื่องจาก Taylor Swift บอกว่าเธอเนี่ยยินดีที่จะให้ Kanye West นำเนื้อเพลงที่ร้องว่า I feel like me and Taylor might still have sex ไปใช้ในเพลง Famous ได้ แต่ภายหลัง Taylor Swift ได้ออกมาตอบโต้ Kanye West ว่าเธอเนี่ยไม่เคยอนุมัติให้เอ่ยถึงเธอผ่านเพลง Famous เลย เนื่องจากยังมีบางส่วนของเนื้อเพลงที่พูดถึงเธอในทางที่ไม่เหมาะสมอยู่ครับ
งานนี้คานเยเวสต์และคิมคาเดเชียนซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปนี้ลงเน็ตอาจตกที่นั่งลำบากเนื่องจากการบันทึกเสียงหรือบันทึกวิดีโอในระหว่างการพูดคุยผ่านโทรศัพท์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ โดยตอนนี้ทนายความของ Taylor Swift กำลังอยู่ในระหว่างการส่งเอกสารฟ้องเพื่อเอาผิดกับทางคิมคาเดเชียนและคานเยเวสต์อยู่ค่ะ
People along the way who will try to take credit.
วลีเมื่อสักครู่นี้ยังตราตรึงนะครับ เรื่องยังไม่จบง่ายๆ
แหมแต่ว่าตอนที่เขาเอามาโพสต์เขาอาจจะโมโหก็ได้แม้ว่าอ้าวก็เธอเป็นคนอนุญาต แล้วเธอออกมาบอกเธอไม่เคยอนุญาตคืออะไรจะนี่ไงหลักฐาน
เออนะครับ
แล้วลืมคิดว่าอ้าวเฮ้ยผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมาย โดนฟ้องกันไป
หรือเปล่า หรือว่าเขาคิดว่าคุ้ม
เออ อาจจะไม่รู้
นี่ไม่ทรา
เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ครับ
บ
บวกลบคูณหารแล้วอาจจะคุ้มนะ
แต่ที่แน่ๆเฟมัสดังมากค่ะ ตอนนี้
อาจจะเป็น marketing แล้วสุดท้าย ผู้บริโภคนี่แหละเสียเงินนะครับ
นั่นน่ะสินะค่ะวันนี้ข่าวของเราหมดแล้วนะคะอย่าลืมติดตามได้ทุกที่ทุกเวลานะคะผ่านทาง
เออ ครับ
True Vision Anywhere แล้วก็ช่องทาง True Insight Channel ค่ะที่ YouTube ค่ะ
แล้วก็แม้จะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดนะครับ เราสองคนก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงใน Room Service News แบบนี้ช่วงดึกๆ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ